เล่มนี้ปักยอดอกเมือนน้องเด็ก อันนี้ แรงเลยดอนดอนดอนเนี่ยกูเจียงหัวดวงแต่จริง มันช่างมีความสุขเสียเหลือเกินนายยอดทอง หลังจากที่เราได้เดินทางมาจากมหานครกระโจมแก้ว นี่ก็สามปีกันมาแล้ว สามปีแล้ว <laughs> ที่เราได้เดินทาง จากมหานครกระโจมแก้วมาเรียนวิชา เรียนวิชาปี ไม่ใช่เรียนตะกี้ ไอ้ตองไม้ปึ๊ดก็มาช่วยแรงเจ้าใจ จีบแต่ยิ่งออกมากูตื้อว่าจีบเลยนะ จริง การจีบผู้หญิงจีบเลยนะใครไม่รักเราไม่สน จริงกว่าบ้าก็ไม่รักเราไม่สนเราคือกติแต่ว่าหันนารีมีมากเหมือนขงลิง จากเอาทิ้งเอาขว้างก็ยังได้หญิงไม่รักไม่สนเราไม่เป็นไรอย่าเสียใจเลยเพื่อนเอ๋ยใช่กระเทยลุย ปีก็ จริงกว่าบ้า เราจีบไปจีบเดินนะ ปอบแม่ไม้จีบ เจ้าแก่จีบนักเรียนจีบครูจีบ เจ้าแก่จีบแม่ไม้จีบแม่มึงจีบไม้ เห็นนะจีบกันมึงแรงให้ดีนะตัวนะ กลิดเล่มนี้ปักยอดอกมึงอันน้องเด่น อันนี้ แรงเลยดอนดอนดอนเนี่ยกูเจียงหัวดวงแต่จริง ควันพี่อันไม่รู้ควันปรีดไรของมันอ๋อควันนี่ควันรามาซุน นี่รามาซุนแต่ยิกควันเมกาลาจำได้ไหมเมกาลาป้าแก้ววิ่งรามาซุนเดียวแก้วเมกาลาไม่ได้รามาซุนจัดผมกูไม่เอาก็ได้แก้วแต่มันป้าเล่าโซดาน้ำแข็งไปกินร้านอื่นไม่รู้พี่อะไร แก้วไร แก้วกินเหล้า วันนี้เราอยากที่จะเดินทางไปจีบผู้หญิงต่อไป จีบเตียนให้เป็นสาวกับองค์ชายกับ ในป่าทางโน้นนะยอดทอง นะข้ามผาแห่งนั้นมันจะเป็นมหานคร ริมวาริน และผู้หญิงที่นั่นคงจะสวยน่ารัก ร้อยกว่าป้า เราจีบเดินหน้าเหลือไม่เกี่ยวเนี่ยแกแต่พอตายิ่งเรากูร้องเพลงจีบเลย พ่ออะไรก็ คนเราต้องมีความพอดีคุยบอกไอ้แก้วมาดิ มึงอย่าเสือกไม่ใช่เสือกครับ ผมอยากที่จะคุยให้เจ้าใจได้ฟัง วันนี้ม่อมพอยมาเรียนวิชา กี่ปีแล้วกับเตตันมาสามปี ทีนี้การได้มาเรียนวิชาต้นมาเจ้าชีพยิ่งเจ้าเร็วเลย ต้นต้องคิดจะกันว่าต้นนี่ พระเด็จแม่กับน้องอยู่ที่เมืองยักษ์ ทีนี้สามปีจะประชาชนรอคอยต้นนี้ ก็พยายามภาวนาไว้เจ้าใจครับเจ้าใจไปพร้อมวิชาความรู้แต่นี่ต้นจีบเดินนะต้นพ่อนะครับผมก็รอง ทำใจจึงไรของแต่พอข้าวยาพอ ทำมากเกินไปแล้วมันไม่ได้ น้ำตาลนั้นเราไม่กินน้ำตาลเราอันตรายถ้ากินมากก็ต้องเป็นเบาหวานเวอร์ตายได้เหมือนกัน อ่าจริงน้ำนี่ถ้าเรามาไม่เราอดตายแต่ถ้าหมากหวมต้วมละ ไอ้แก้วมึงเป็นขี้ข้าหรือเป็นเจ้านายกูกันแน่ ใช่กับผมเป็นขี้ข้าเจ้าใจ แต่ว่าปฏิบัติตามหน้าที่ เรามั่มพอรับจ้างมาไอ้แก้วปฏิบัติตามหน้าที่อย่างเคร่งครัด ฟ้าใจพิษไอ้แก้วมีสิทธิ์เตือนได้ โดยจะไม่พิษ แก้วเตือนแก้วตักได้ ทีนี้ก็มาเรียนวิชาจนมาบ้านยังอยู่ปนี้มันไม่ตุก ใจได้ตอนนี้ไอ้ทองเปรียบเสมือนความว่าน ไอ้แก้วเปรียบเสมือนความเจ็บหรือความก้ม แต่ความก้มมัน หลังทิมเป็นยาอ่าความว่าน